ผ่อนปีนี้ทั้งปีเพียง 3,000 บาทครับผมไม่มีเงื่อนไขเลยเลยทั้งปีนี้ผ่อนแค่ 3,000 บาทนะครับรถตัวนี้นะครับถ้าตัดในราคาตัดสดนะครับอยู่ที่ สวัสดีครับพบกับว่าไอสารเหนียวโต้นะครับวันนี้ครับผมก็พามาพบกับ Mitsubishi Triton ตัวใหม่ล่าสุดนะครับพี่ตัวนี้เป็นปี 2019 นะครับพี่ตัวนี้บอกเลยว่าประหยัดจากมือหนึ่งไปเกือบ 200,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้กับพร้อมโปรโมชั่นพิเศษแบบบุฟเฟ่จัดหนักจัดเต็มนะครับผ่อนปีนี้ทั้งปีเพียง 3,000 บาทครับผมไม่มีเงื่อนไขเลยเลยทั้งปีนี้ผ่อนแค่ 3,000 บาทนะครับรถตัวนี้นะครับถ้าตัดในราคาตัดสดนะครับอยู่ที่ 439,000 บาทครับผมกับคันนี้นะครับผมเรามาดูกันบ้างนะครับว่าคันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับคันนี้ครับเครดิตดีอาชีพชัดเจนไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทนะครับการผ่อนงวดปกติ84งวดอยู่ที่ 7,000 กว่าบาท72งวดอยู่ที่ 8,000 กว่าบาทนะครับอันนี้คือเงื่อนไขออกรถ0 บาทนะครับแล้วปีนี้ทั้งปีผ่อนเพียง 3,000 บาทครับโอเคครับในเรื่องของตัวนี้เรามาดูกันก่อนเลยอย่างแรกครับกดตัวห้องเครื่องนะครับตัวนี้เป็นรุ่น GLX นะครับผม นี่ครับให้ดูครับความใหม่ของคันนี้ครับไมล์อยู่ที่ 20,000 กว่าแค่นั้นเองรถไม่มีตำหนิเลยนะครับสีฝากระโปรงไม่เคยทำดูได้เลยครับน้องไม่มีการทำสีเลยนะครับอันนี้คือไม่มีการแกะเลยนะครับดูสีด้านข้างนะครับไม่มีนะครับนี่ครับไม่มีรอยแกะนะครับรอยมาร์คทุกจุดอยู่ครบนะครับตัวนี้มีระบบช่วยเบรกนะครับเป็นระบบ ABS นะครับผมโอเคครับ ในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับผมรับประกัน1ปี 20,000 โลนะครับถ้ามีปัญหาดูแลถึงที่ฟรี 24 ชั่วโมงทั่วประเทศไทยนะครับผม1ปีเต็มจัดไปครับดูแลเนี่ยกับมือหนึ่งเลยนะครับผมแต่พิเศษตรงที่ว่ามีเจ้าที่ไปดูแลถึงที่นะครับ ตัวนี้เป็นกระจังหน้าตัวใหม่แล้วนะครับตัวนี้เป็นกระจังหน้าตัวใหม่แล้วบอกเลยว่าสวยมากเดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูนะตัวนี้นะครับเดี๋ยวลองดูไฟข้างหน้ากัน ตัวนี้ต้องเหยียบคลัตช์สตาร์ทก่อนนะครับ นะครับ อันนี้ยังไม่เปิดไฟนะเปิดไฟแล้วจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ ครับ สวยมากนะครับเนาะสวยมากครับคันนี้โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันนะครับว่าคันนี้มีอะไรกันบ้าง โอเคครับคันนี้นะครับนี่ลงแม็กมาให้ด้วยนะครับพี่ตัวนี้ถ้าลูกค้าไม่ชอบแม็กนะครับก็เดี๋ยวผมเปลี่ยนแม็กให้ด้วยนะครับผมตัวนี้นะครับถ้าลูกค้าไม่ชอบแม็กเดี๋ยวผมเปลี่ยนแม็กให้นะครับตัวนี้แม็กเป็นขอบ 18 นะครับพี่เบอร์ยาง 255/55 นะครับส่วนเชื้อเพลิงนะครับเป็นเชื้อเพลิงดีเซลนะครับพี่ดูที่ฝาถังน้ำมันได้เลยนี่ครับข้างหลังสวยมากนะครับ ชัดเจน เปิดได้ ครับเนียบนะครับแม็ก liner แทบไม่มีการใช้งานเลยนะครับการใช้งานแค่ 20,000 โลเองนะครับสำหรับคันนี้โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะครับว่าภายในคันนี้เป็นไงเป็นรุ่นตัวนี้เป็นรุ่นเปิด cab ได้นะครับเป็นตัว GLX เปิด cab ได้ เปิด cab ก็เปิดตรงนี้ครับมือล้วงเข้าไปเปิดตรงนี้เห็นไหมครับ ก็ถามว่าคน cab หลังนั่งสบายไหมก็ถือว่าไม่ได้เหนื่อยนะครับ ในการนั่งเดี๋ยวผมนั่งให้ดูนะครับอันนี้คือไม่ปรับเลยนะ อันนี้คือปรับเบาะคนปกติเลยนี่ครับ คนนั่งหลังก็จะมีพื้นที่วางขาได้อยู่นะครับเนาะ อันนี้ก็คือของผมปรับออกมาเยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเรา เนี่ยครับ ก็ถือว่าข้างหลังนั่งได้สบายนะครับ ข้างหลังเป็นหนังนะครับ ผมส่วนเบาะคนขับเป็นผ้านะครับเบาะผ้า ครับ ถ้าลูกค้าอยากได้หนังเปลี่ยนได้นะครับ ก็ประมาณ10,000 กว่าบาทเองครับสำหรับตรงนี้โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของ นี่ครับ ชึบนี่นะครับ ดู เข็มไมล์นะครับ เข็มไมล์อยู่ที่ 20,000 แค่นั้นเอง 21,857 กิโลเมตรนะครับ วิ่งน้อยมากครับพี่สำหรับรถคันนี้ผ่อนเพียง 7,000 กว่าบาทนะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทสำหรับลูกค้าเครดิตดีอาชีพชัดเจนนะครับแล้วก็ปีนี้ปีผ่อนเพียง 3,000 3,000 3,000 เลยครับ ปีนี้นะครับผมโอเคนะครับ แล้วตัวนี้นะครับเป็นเกียร์ 5 speed นะครับเนาะเป็นเกียร์ถอยตัวนี้เข้าใจง่ายนะครับ ในการนี้ถ้าสนใจรถคันนี้นะครับ โทรหาผมด่วนเลยมี 2 คันนะครับพี่นะครับ เป็นรุ่น GL ธรรมดากับ GLX นะครับมี 2 คันนะครับผมราคาก็อยู่ใกล้ๆกันครับ429,000 บาทกับ 439,000 บาท เป็นราคาตัดสดนะครับ เป็นราคาตัดเงินสดนะครับผม ถ้าสนใจก็โทรหาผมได้ที่ 062-1516586 นะครับ หรือค้นหาใน Google ได้เลยว่า Pop Eye สามเหลี่ยมออโต้นะครับ อย่าลืมเด็ดขาดนะครับพี่โปรโมชั่นเงื่อนไขนี้ถึงแค่ 15 นี้เท่านั้น หมดแล้วหมดเลยนะครับ โปรโมชั่นมีอะไรบ้างชี้แจงอีกรอบนะครับ ปีนี้ผ่อนเพียง 3,000 แค่นั้นเอง หลังจากนั้นก็ผ่อนปกติครับ84งวด 7,000 กว่าบาท 72 งวด 8,000 กว่าบาทนะครับ เครดิตดีอาชีพเจนไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาท มีบริการถึงที่ฟรี 24 ชั่วโมงนะครับ รถถ้ามีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้ผมยินดีซื้อคืนครับ ยังไงอย่าลืมโทรมาเด็ดขาดเลยนะครับ หรือจะเข้ามาหน้าร้านแล้วก็บอกเลยว่ามาหาป๊อปอายนะครับ รับรองว่าไม่มีผิดหวังแน่นอน วันนี้ขอบคุณมากครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆจากบริษัทสามเหลี่ยมออโต้ที่ช่อง YouTube SLM Auto สามเหลี่ยมออโต้ขอนแก่น แล้วอย่าลืมเข้าไปกดถูกใจแฟนเพจ Facebook สามเหลี่ยมออโต้ขอนแก่นเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารและโปรโมชั่นต่างๆ จากบริษัทสามเหลี่ยมออโต้